เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมชมนะครับคอกงัวของอาจารย์ไก่นะครับผมสมุนไพรบำรุงน้ำนมวัวควายนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่มีสมุนไพรดีๆนะครับผมให้พี่น้องในวงการเฮาได้ไปให้งัวให้ควายที่เพิ่งคลอดลูก หรือว่าขับน้ำคาวปลาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับมาเบิ่งนะครับรายละเอียดสมุนไพรกัน แล้วก็มาเบิ่งงัวงามๆอยู่คอกอาจารย์ไก่มื้อนี้มีสี่ห้าโตครับพี่น้องให้พี่น้องได้รับชมนำกัน เดี๋ยวทักทายครับอาจารย์ไก่เพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ FC ของช่องลูกข้าวเหนียวทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนสมุนไพรซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีสานของเฮานะครับ เป็นสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็มื้อนี้มีตัวอย่างการใช้ในคอกให้เบิ่งนำ สำหรับสมุนไพรนี่ก็สิเป็นหน้าตาจังซี่ล่ะครับพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องบางคนโทรมาถามวิธีการใช้ ใช้จังใด เฮาก็เอาใส่หม้อนะครับเนาะ
ครับผม
ต้มใส่น้ำสี่ห้าขันแล้วก็
ครับ สมุนไพรตัวนี้เป็นธรรมชาติ 100% ครับ
100%
100% ธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง บ่มีสารเคมีอย่างอื่น
ครับ ประมาณจัก 30 นาที แล้วก็ทิ้งให้เย็น แล้วก็ไปเทให้งัว ซึ่งจะมีวิธีการใช้ ส่วนสรรพคุณก็คือครับ ขับน้ำนม เร่งน้ำนม ขับน้ำคาวปลา
ครับผม
นะครับ งัวหลังจากที่คลอดลูกแล้วนมลดนมหาย บ่ว่าจะลดจากการกินพิษกินแพ้ของพิษสำแดงทั้งหมดทั้งปวง หรือว่าฉีดยาแก้อักเสบ บางตัวมดลูกออก หมอฉีดยารักษาให้ บางน้ำนมอาจจะลด
ครับผม
นะครับ ก็ซอยได้ กินพิษกินแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่กินพิษกินแพ้นะครับ หลายคนก็คงจะมีความรู้ไปแล้ว งัวกินพิษเป็นจั่งใดนะครับเนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งผลงานการใช้นะครับในคอก แต่ว่าก่อนจะเบิ่งผลงานการใช้ในคอก มีวิธีการใช้ให้เบิ่งตอนนี้เลยครับผม
ก็คือต้มมานะครับเนาะ
ต้มมาแล้วครับ เติมน้ำเย็นให้เย็นแล้วครับผม
ต้มแล้วก็นะครับ หนึ่งมัดนี่ได้กินโดนปานใด
2 อาทิตย์ครับผม
2 อาทิตย์ก็คือหนึ่งห่อกินได้ 2 อาทิตย์
ต้มเช้าต้มแลงได้มื้อละสองรอบ
นะครับผม เฮาเอาอะไรลงก่อนครับผม
ครับ เอานี่แหละครับผม
น้ำกรองนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง
ครับ กรองบ่ให้เศษสมุนไพรเฮาลง สิจางแน่ เพราะว่าผมเติมน้ำเปล่าให้มันเย็นเร็วขึ้นครับผม
ครับผม ครับ คือต้มแล้วก็คือเติมน้ำเปล่าให้มันเย็นเพื่อที่จะลง
ยังควันแน่อยู่
เอานะครับ เฮาเทลงนี่แล้วเฮาก็ใส่อาหารข้นนะครับเนาะ
ครับ
หรือห้ำ อาหารข้นหรือห้ำครับพี่น้อง ครับ ผสมให้เพิ่นกิน อันนี้คือเอามาฮอดนี่ ถ้างัวเคยกินอยู่แล้ว
หอม
นะครับผม
กินง่ายครับ กินง่าย
กินง่ายนะครับเนาะ
ครับผม บัดนี้ก็นี่คือห้ำกับหัวอาหารครับ เฮาก็เติมลงไป
เอานี่นะครับพี่น้อง
ผม ห้ำกับหัวอาหาร
เติมนะครับ นี่ครับ นะครับ ห้ำกับหัวอาหาร แต่เคยกินอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับ
ครับ ไปเบิ่งเต้านมเพิ่นครับ ลูกกินออกวังหันเด้ครับ
ครับผม เอาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ กินแล้วก็ดูดเอาน้ำยาไปพร้อมเลย
แม่นครับ อยู่ในหั้นแหละครับ กินนำกัน
นะครับ ครับ วิธีการนี่ครับพี่น้อง นี่น้ำยาอยู่นี่ ถังนี่ครับพี่น้อง ต้มแล้วก็กรองหรือตรองเอา แล้วก็มาใส่กับอันนี้แหละกรองนะครับ เรามาผสมอาหารข้น
เฟี้ยงปิดปากหม้อก็ได้ครับ
เบิ่งครับ น้ำนมนะครับผมเบิ่ง
ซูมเบิ่งเต้า ซูมเบิ่งหัว
สไตล์ลูกกระทบครับพี่น้องเบิ่งนะครับ หลายท่านมองว่า เอ๊ะ มันจะให้ลูกดีบ่นะครับ น้ำนมดีบ่นะครับผม นี่แหละครับ เบิ่งนะครับ นมไข่เต็มเต้าเลยพี่น้องนะครับน้ำนมงัวหายนะครับผมลูกดูดบ่พ่อกินนะครับผมหรือว่าลูกบ่ปัวบ่แตกปานใดนะครับก็แนะนำครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือลูกเพิ่นเนาะ
ครับลูกเพิ่นครับผม
นะครับ
อ่ะลูกแจ็คพอตร้อยล้าน
เอา อันนี้ลูกแจ็คพอตร้อยล้านนะครับอันนี้ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านครับพี่น้อง
แมนครับ หาวครับง้อสุขภาพดีน้ำนมดีนี่ลูกสิหาวครับ
<laughs> เอาเบิ่งครับพี่น้องอันนี้ลูก
กระปี้กระเป๋าพัฒนาการสีไว้
แจ็คพอตร้อยล้าน
ครับขนสี่เหลี่ยมครับหลบออกมาลูกหลบออกมาหน่อยนึงอ๋อโนรูโนรูโนรูได้3 อาทิตย์ครับ
เอาได้3 อาทิตย์นะครับผมมาพร้อมกับ
ครับ อ่ะโนรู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 
พายุโนรูพอดีป่ะ
ครับผม
<laughs> เอาพร้อมกับพายุโนรูพอดีครับพี่น้อง
อ่ะขยับมาพี่ละขยับมาพี่ขยับมาพี่
แม่เพื่อนบ่ครับอยู่ในนี่
ครับ
เป็นคู่แม่ลูกนะครับพี่น้อง
ครับ
ลูกแจ็คพอตร้อยล้านนะครับผมคลอดแล้ว
โนรูโนรู
นะครับ
ลูกคนเหนียวมาไทยทั้งพี่ก็ได้ครับทั้งข่างจะเห็นทั้งความสมบูรณ์ทั้งข่างเพิ่น
เอานะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ้ง
โนรูโนรูไกลเบิ่งประตูไอ้ไกล
นะครับ อ๋อนี่นะครับผม นี่ครับน้องโนรูนะครับผมกิน
ครับ
น้ำนมแม่นะครับผมแม่ก็กินสมุนไพรนะครับเล่งน้ำนมของอาจารย์ไก่นะครับผม
แม่ ครับ
อันนี้คือเหมาะกับงัวทุกสายพันธุ์ควายก็ได้เบิดนะครับเนาะ
แมนครับงัวควายมาครับผมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับผม
สำหรับที่เพิ่งคลอด นะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพิ่งคลอดนะครับ
ครับเบิ่งเพิ่นจะหาวงัวคันสุขภาพดีเบิ่งบ่ยากครับผม
ครับเบิ้งครับพี่น้อง
โอ้หนังกำลังย่นครับงัว3 อาทิตย์ครับ
สมบูรณ์
<laughs> ประวัติกับพี่ครับนี่
เป็นลูกของแจ็คพอตนะครับเนาะ
แมนครับลูกของแจ็คพอตแก้ว่าได้มันผู้เอาไปต่อกับแก้ว่าได้เพราะผมบันทึกไว้เบิดครับ
นะครับอันนี้ เอา แจ็คพอตร้อยล้านนี่แม่เพิ่นนะครับกำลังกินอาหารกับน้ำยาอยู่ครับพี่น้องเอาซอย
ครับ ครับผม
เล่งครับน้ำข้าวปลานะครับน้ำนมบ่มีน้ำนมหาย
หมดลูกเขาอู้เร็ว
หมดลูกเขาอู้เร็ว
ครับอาทิตย์ว่าหันมีเจ้าหนึ่งโทรมาเดือนหนึ่งกับ7
นะครับ
มื้องัวขึ้นพะนะ
บริการส่งถึงที่เนาะครับเนาะ
ครับผมส่ง
เอาราคาเท่าไหร่ครับชุดหนึ่งบัดนี้
200ครับห่อละ200ใส่ได้2 อาทิตย์ครับผม
ห่อละ200ใส่ได้ 2 อาทิตย์นะครับผม
ครับ แม่นครับคันสนใจกับเฟซเข้าบอยผู้ท่อนแล้วก็ไล่ก็ตามเบอร์นี้เลยครับ 0982099705 081 600 5507นะครับผม
ครับผม เอานะครับผมขึ้นรายละเอียดให้ครับพี่น้องในคลิป
ครับผม
นะครับมื้อนี้ก็มีงัวหลายตัวนะครับให้พี่น้องเขาได้ชม
ช่วงนี้เปิดพิเศษรับลมหนาวราคากับพิเศษขึ้นกันนะครับถือเป็นพิเศษ
รับ นะครับผู้กำลังจะได้งัวไปเลี้ยง
แมนครับผม
นะครับจังแม่สาวน้อยอยู่นี่ลูกพ่อใดครับอาจารย์ไก่
ใส่ครับแม่สาวน้อยตัวนี้ป่ะครับผม
ครับผม
แม่สาวน้อยโตนี่โตแรกอ่ะ มาอยู่นี่นี่ขันท้ายงัวอยู่นี่ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมเป็นลูก
ครับผม
YZ215ให้เบิ้งซาซาเบิ้งชัดๆเปรียบเสมือนว่าพี่น้องที่ชมลูกข้าวเหนียวเนี่ย
ครับ
มาเบิ้งมาเยี่ยมเองมาเบิ้งโดยตัวเอง
ครับผม
นะครับเป็นลูกของ YZ215 หรือโรเบิร์ตนะครับผม เกิดมกราครับผมปลายเดือนมกรา
ครับผม ปลายเดือนมกรา
นะครับ ใบหลอดครบจด F ได้ครับผม
ครับผม
นานกแก้วครับภาษางัวหูเพิ่นเอิ้นว่าหนานกแก้วหนาแล้วหวานเจี๊ยบครับผมเป็นงัวบามันสมัยใหม่ครับหนาสวยครับผม
ก็คือ เป็นลูกก็เรียกว่าลูกผสมเนาะลูกผสมบามัน
ครับผม ครับ
แม่ก็จะเป็นแม่เพิ่นตัวใดครับ
แม่สูงแม่เป็นงัวดำนะครับขอบอกว่าแม่เป็นงัวดำเป็นสูง150ครับผม
สูง150 แม่งัวดำ
ครับแม่สูง150เบื้องสีเพิ่นจะไปสีเม็ดมะขามครับตัวนี้
นะครับผม เอานะครับพี่น้องสำหรับผู้
ครับสำหรับงัวแล้วการซื้องัวการเลือกงัวสำหรับผมที่นี้แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญสิ่งแรก ผมจะเลือกโครงสร้างโดยพื้นฐานที่ผมเล่นงัวหูมาก่อนผมต้องเลือกงัวเฟรมใหญ่
ครับผม เฟรมใหญ่ใหญ่ยาวนะครับเนาะ
โครงสร้างใหญ่ครับผม แม่นครับ
สไตล์เฟรมลูกกระทบกับพี่น้องเบิ้งคอขาลังก็ดี
ครับ ตัวนี้แค่ 9เดือนเศษๆนะครับนมกับซีหัวองค์ประกอบอย่างอื่นดีเบิดไล่หนานอกตรงครับ นอกตรงกับ ขาหนานะครับขันนอกต่ำๆอยู่สิมันสิบ่งามนะครับเลือกงัวงามต้องให้นอกตรงนี้วงข้อเฉียง45องศา
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับตัวนี้เบิ่งแข้งขาครับงัว9 เดือน
นะครับ เอาอันนี้ก็
แข้งขาใหญ่ครับเงาหางดี
ลูกสาวนะครับ
สีเม็ดบักขาม
YZ215 โรเบิร์ตครับพี่น้อง
สูง
นะครับ
130ครับผมนมสีหัวบ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น
เอา นะครับเป็นงัวอยู่คอกอาจารย์ไก่เฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับเนาะ
เรียบร้อยครับผม
เฮ็ดเขาเรียบร้อย
หน้าสวยครับหน้าสวย
60,000กับอีก 2,000 ครับพี่น้อง
ครับมีโปรโมชั่นพิเศษครับภาคอีสานส่งฟรีทุกโตครับมื้อนี้ครับผม
เอานะครับผม62,000งัวสาวหน่อยตัวงามๆเขาเป็นลูกโรเบิร์ตนะครับ
งามครับเบื้องหลังเป็นกระดานเลยครับท่านลูกข้าวเหนียวครับเบื้อง
พี่น้องนะครับ
หลังเป็นงัวเป็นหลัง2แผ่น
ครับผม
ครับแค่หลังกว้างหนาลึกครับผม
นี่ครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้คืออาจารย์ไก่เพิ่นแนวทางเบิงงัวนะครับพี่น้องสำหรับผู้มือใหม่กับเบิงแล้วก็ลองศึกษาเบิงไว้นะครับว่าวิธีเบิงงัวของเพิ่นเล่นงัวหางัวเพิ่นเบิงจังได
ผู้ละคน ครับ
ผู้กำลังอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับผมราคาก็ถือว่าเปิดไว้บ่แรงครับพี่น้อง6ต้นๆ
ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
นะครับ 6ต้นๆส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องนะครับราคานี่ก็ยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องของอาจารย์ไก่
บ่แม่นราคาขายครับ
มีเวลากับมาต่อรองมาเบิ่งน้ำคุณ
อยู่ที่บ้านโนนตำบลขามป้อมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
นะครับผมอาจารย์ไก่เพิ่นเอา บ้านยังก็ครับ
บ้านโนนตำบลขามป้อมอำเภอวาปี
บ้านโน่นตำบลขามป้อมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง
ครับ ครับเบิ้งวงข้อเพิ่นครับ
เอาเบิ่งวงข้อเบิ่งหน้าครับเอาเบิ่งต่อไปเป็นตัวนี้เป็นแม่ทองนะครับเนาะ
วงข้อสวยครับ ครับผม
อันนี้เป็นแม่ทองนะครับผมติดทอง จักเดือนแล้วล่ะครับในท้องเพิ่นอาจารย์ไก่
ตัวนี้ท่องกับตัวนี้ครับท่านลูกข้าวเหนียวครับ
ท้องกับพ่อ KF68 นะครับผม
KF68
กาเลตนะครับเป็นพ่อพันธุ์ของวิไลฟาร์ม้
งัวตัวนี ผสมอยู่นี่
ครับผม
นะครับผสมอยู่นี่อ่ะตัวนี้คือใบคือหลอดนะครับหลอดแท้หลอดของจริงครับผสม17มิถุนา65นะครับผม
ครับผม ครับผม
ตรวจท้องมีคลิปอัลตราซาวด์นะครับ
เรียบร้อยเป็นท้องที่ไหนในท้องเพิ่นบัดนี้
ครับตัว ท้องที่3ครับผม
ท้องที่3 ค่าท้องนะครับพี่น้อง
ครับ แมนครับจัดแข่งจัดขาดีๆ
เอาส่วนสูง100เท่าไหร่ครับอาจารย์ไก่
150ครับตัวนี้ครับผม
150ครับพี่น้อง
150เก้าละเก้าเก้า
150 นะครับ
150ครับตัวนี้เบิ่งงัวตัวนี้จุดเด่นคือเป็นงัวหนา
150 อันนี้คือส่วนสูงของเพิ่น ครับผม
นะครับเป็นงัวหนาเป็นงัวอ่างเป็นงัวลึกแล้วก็ให้ลูกสวยครับหนอกสวยครับ
นี่ครับพี่น้องให้เบิ่ง
หนอกครับหนอกสวยแล้วก็มีเพิ่นจะมีดังจักน้อยหนอกสวยช่วง
ครับผม
ผู้ลางคนบ่รู้จักว่างัวหนาเบิ่งจังไดเบิ่งจากนี่แหละครับนี่ จากบนลงมาล่างนะครับการเบิ่งงัวหนาห
ครับผมหัวนมบ่มีติ่งนะครับเนาะ
ัวนมบ่มีครับ
เอาคอหลังก็ดี
หัวนมนี่จะพอดีนะครับพี่น้องครับการเบิ่งนมงัวนี่นอกจากเบิ่งหัวนมแล้วว่ามีติงบ่มีติงให้พี่น้องเบิ่งอีกสิ่งหนึ่งอยากจะฝากเกษตรกรเด้อ
นะครับ ครับผม
ขนาดหัวนมผมอยู่กับวงการน้ำนมมาเกือบ20 ปี
ครับผม
พี่น้องอย่าเลือกหัวนมที่ใหญ่เกินไป
ครับผม
พองัวหัวนมที่ใหญ่เกินไปเนี่ยลูกจะกินบ่ได้ลูกดูดบ่ได้นมไปอุดตันเกิดปัญหาเต้านมอักเสบเกิดปัญหาไข่น้ำนม
ครับผม ครับผม
นะครับบางโตถึงตายได้ครับเพราะเรื่องน้ำนมเรื่องใหญ่ครับเพราะบางคนได้ขายทิ้งนะครับ อ้อมมาเบิ่งทางนี้สิเห็นหางเห็น
เอา นะครับ
การเลี้ยงโตของกระดูกเห็นความอ่างความหนาความลึกของแม่นี่ครับแม่สร้างนี่ครับหนาลึกดีทรงลูกดีครับ
เอา
ลูกตัวก้อนเป็นตัวผู้แม่งัวแม่นี่สีเข้มกว่านี่
ครับผม
สันนิษฐานว่าท้องต่อไปจะเป็นตัวแม่ <laughs> ตัวนี้พอเพิ่นสีจาง
เอานะครับตัวนี้หลายไปไหนล่ะครับขันพี่น้องอยากได้งัวทองไปรุ่นเอานี่
นะครับผม ตัวนี้ ครับเปิดไว้69ครับผม
69ครับพี่น้องงัวแม่ทอง
ครับท้องอ่างหนาลึกทรงพี่ภาคอีสานครับ
ส่งฟรีบ่ได้ภาคอีสานมาดิ ส่งฟรีฝากอีสาน
ประกันตำหนิครับประกันตำหนิ
เอาทองกาเลส KF68 ด้วยครับประกันบ่มีตำหนิ
ครับผม มีคลิปตรวจอัลตราซาวด์
คลิปตรวจนักสาวมีให้ครบครับพี่น้อง
ครับ ครับครับ
เอาเบิดไปครับผม
เหลืออีกครับเหลืออีก
เป็นแม่สาวเนาะ
ครับผม
นี่แม่สาว เอาแม่สาวเป็นออก กระทบปลายหูเพียงปากพอดีนะครับผม
กระทบครับตัวนี้ เป็นกระทบครับผมเป็นลูกของแม่เพิ่นเป็นงัวหู นะครับแม่เป็นฮินดูบาซิน
แม่เป็นฮินดูบาซินเนาะครับเนาะ งัวหูฮินดูบาซินนะครับ
นะครับ แม่เป็นฮินดูบาซินครับแล้วก็ใส่บามันเป็นถือว่าเป็นบามันลูกผสมจัดแข้งจัดขาดีๆ
เอานะครับผม
ละ
เอาตัวนี้สูง100 เท่าไหร่ครับ
จัดแข้งจัดขาดีๆ ตัวนี้สูง148ครับผม
148นะครับพี่น้องส่วนสูงของแม่นี่นะครับผม
ครับ 148 ครับผม
ส่วน
ผมสูง165ครับ
เอานะครับอันนี้เบิ้งเทียบกับเจ้าของเพิ่น
ครับ
สถานะตอนนี้เป็นงัวสาวที่ทับหรือยัง
งัวสาวอยู่ครับ19เดือนครับผม
19 เดือนบ่ทันได้ทับเลยนะครับเนาะอาจารย์ไก่เนาะ
19เดือน บ่ทันทับบ่ทันขึ้นครับผมงัวสาว 19เดือนแข้งขาโบดลึกครับผมนมซีหัว
เอาโบดดีครับพี่น้อง กำไลขา ครับ
นะครับผม
กำไลขาดำเนาะเครื่องเพจโบดนะครับผมตำหนิหมองอื่นบ่มีนะครับ
ครับผม บ่มีครับผม
เอาอันนี้ออกกระทบกับที่ปลายหูเพียงปากพอดีเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้องแม่สาว
ครับ ส่งฟรีภาคอีสาน
งัวนิสัยเชื่องดีผูกล่ามได้ทุกโต
เชื่องครับ เชื่องครับ
นะครับ
สูงครับงัวจุดเด่นของตัวนี้คือแข้งขาใหญ่
ครับผม
เราเป็นงัวโบดลึกครับโบดลึกแล้วก็หนาดีครับหนาสวยเนื่องจากว่าแม่เพิ่นเป็นอินดูบราซิลแล้วก็การทำเขานี่ รูปหนาจะตรงเพราะว่าคนทำเขาก็ถือว่าทำสวยอยู่ครับหนานุ่นนะครับมีสันดังนิดหน่อยแล้วก็เป็นงัวเชื่องนะครับผม
ครับผมเอา ครับผม เอาครับผมมีอีกสองสาวครับพี่น้อง นะครับผมก็ถือว่าเป็น แม่สาวทั้งคู่เนาะครับเนาะ
ตัวนี้ตัวครับตัวนี้แม่สาว22เดือนนะครับ
แม่สาวอายุ22 เดือน
12 เดือนนะครับ
140บวกเลยนะครับเนาะ
142ครับผมตัวนี้ 142ครับผม
142ตัวนี้หัวโลนธรรมชาติ เป็นแม่สาวหัวโลนธรรมชาตินะครับ
เป็นงัวที่ หนาเง่าครับตัวนี้จุดเด่นของงัวตัวนี้คือเง่าครับ
เอาใกล้พ่อผสมไปแบบนี้อาจารย์ไก่
ครับ ขึ้นแล้วได้ครับขึ้นแล้วได้แต่ว่าผมซื้อต่อจากเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นซื้อให้พี่น้องเลี้ยงบัดนี้พี่น้องบ่เป็นเรื่องขึ้นเอิ้นหมอบ่ฮู้จักเอิ้นหมอผมก็เลยว่า
ครับผม
เอามาผสมผู้เอาต่อไปนี่เอามาปันพี่ปันน้องนะครับ
เอานะครับผู้อยากได้แม่สาวเอาไปทับเอาครับพี่น้อง
ครับ
ตำนี้แจ้งไว้บ่มีจะหมอเนาะครับเนาะ
บ่มีครับนมสีหัวแข้งขาดีหางบ่ด่างบ่ดอกครับ
ครับผม
แข้งขาดีบ่มีถกบ่มีถอนนะครับกระดูกซี่โครงบ่สุดบ่ด้วนบ่จมผู้ละคนว่ากระดูกสุดเฮ็ดจังไดครับเป็นจังไดกระดูกสุดงัวก็ดีออกมาแค่นี้บ่ยาวมาบ่ยาวมาเต็มนี่คือลักษณะตำหนิงัวกระดูกสุดตัวนี้ปกติครับยาวเต็มอัน
ครับผม เอา
ลูกจมได้เป็นจังไดก็คือจมลงไปข้างล่างนะครับผู้ละคนบ่ขออนุญาตแจ้งนะครับผม
ครับผมเฮากับเบิ้งไปนำอาจารย์ไก่เป็นให้ความรู้ไปนำ
ถือว่ามาเอาความรู้ไปนำครับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไปนำ
เอาสำหรับผู้มือใหม่นะครับผมผู้บ่เคยเลี้ยงงัว
ครับ
สำหรับผู้หูแล้วก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับผม
ครับผม
หูแล้วเฮาก็ถ่ายทอดไปให้ผู้อื่นที่เพิ่นอยากเลี้ยงงัว
ผู้ บ่ฮู้กันหลาย
ผู้บ่ฮู้ก็หลายครับพี่น้องผู้ผิดพลาดผู้นะครับผมผิดพลาดไปก็หลายคนนะครับพี่น้อง
ครับ ชีดสวยครับตัวนี้ชีดสวยครับผม
เอา
ชีดกระชับชีดสวยครับแข้งขา
นะครับ
ดีครับเง่าครับตัวนี้เง่าครับ
งามตัวครับพี่น้องนะครับผม
เง่า
เอาสำหรับผู้มักของดีนะครับพี่น้องอย่าลืมคอก งัวอาจารย์ไก่นะครับผมงัวทุกตัวอยู่นี่นะครับผมเอาของดีให้พี่น้องเขาได้เบิ้งได้แบ่งกันไปเอาต่อไปนะครับผม
ครับ ตัวนี้บอกราคาก่อนพอท่านได้บอกราคา
เอาตัวนี้ว่าได้บอกราคา
<laughs> ลดพิเศษ
หลายไปไหนครับผมบัดนี้
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเงาๆจังซี่นะครับผม48ครับผม
40,000กับอีก 8,000
ครับ 48,000 ครับ
อันนี้ราคาแม่สาวหัวหล่นธรรมชาติได้เลยครับ
แมนครับผม 48,000 ครับผม
48,000 ครับพี่น้องพันธุกรรม
ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
เบิงสีครับ
ครับ
48,000เอาไปผสมเอาครับพี่น้องแม่สาวราคานี่หายากแล้วครับพี่น้องอาจารย์ไก่เพิ่น
ครับผม คือ
ส่งฟรีให้พร้อมฮอดคอก
เขาได้มาถือเขาก็ขายถือครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
เอาครับต่อไปเป็นแม่สาวน้อย
ครับผม
อันนี้ F1 ครับพี่น้อง
ครับผม
แบรนด์อันไหนก็ครับ
แบรนด์ KK5 ซึ่งเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับผม
KK5 นะครับเป็นแบรนด์ของเพิ่นเอง
ครับส่งจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับใบหลอดนะครับผม
เอา โอ้เบอร์หนึ่งเลยป่ะครับของอาจารย์ไก่ตี
ครับผม
F เบอร์หนึ่งเลยลูกสาวพ่อไหนครับอาจารย์ไก่ตัวนี้
ลูก CY096 ครับผม
อันนี้ลูกสาว CY096 นะครับจักเดือนแล้วเหรอครับ
ครับ 14 เดือนครับสูงเมตร35นะครับดูผมสูง 165 ครับผม
14 เดือนนะพี่น้องนี่งัวหน่อยอายุ14 เดือน
นมสีหัวชีดสวยครับแข้งขาดีแข้งขาใหญ่ครับโค่นหางเงาหางแง่ครับเข่าหางงามดีครับผม
เบิ้งครับพี่น้อง
ครับเบิ้งรอบๆเบิ้งชัดๆเปรียบเบิ้งซ่าๆเลยครับคือยังพี่น้องเบิ้งมาเองมาเบิ้งเองครับผม
เบิ้ง ลักษณะเนื้อท้าย สีชัดๆเลยครับพี่น้องนะครับ
ครับ
อันนี้พวกหางกระดีเบิ้งนะครับตำแหน่งคอ
ครับเขา งัวอยู่นี่
กระสันดีครับพี่น้องเล็บหน่อยมาหาเล็บใหญ่กระสันดี
ครับผม ครับ
นะครับชีดกระดีโอ้ครับพี่น้องเบิ้ง
วงข้อครับ
นม
<laughs> ข้อกันยกดี
เอาสาวหน่อยตัวนี้ยาวๆๆนะครับผม
หลังกับสองแผ่นครับเป็นงัวหลังสองแผ่นคือกันเลิกครับเลิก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 
ครับพี่น้อง ฟังราคานะครับสาวหน่อยลูกนี่
ครับ ตัวนี้เขาก็เปิด
F1 CY096 นี่
ครับก็เปิดตามเนื้อผ้านะครับเนาะซีไว้ก็หายากแล้วสำหรับผู้ที่มักอีหลีกะแบ่งแต่ว่าผมเปิดไว้13หาครับ135ครับผม
ครับผม นะครับผม 135,000
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเบิ้งเห็นหลังตรงเพิ่น
ครับ
นะครับ
วงข้อดีครับหลังตรงวงข้อดี
เอาตัวนี้ตำหนิไม่มีของดีที่ข้ออาจารย์ไก่ด้วยครับพี่น้อง 135,000 ลูก CY096
ครับผม
F1 ทรงจดกับสมาคมเรียบร้อย
ครับส่งจดเรียบร้อยครับผม
ใบมาเดือนไหนครับ
บ่เกิน2 เดือนครับผม
บ่เกิน2 เดือนได้ใบนะครับเนาะ
ครับผมเชื่อง
เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ไผ่ฮะกำลังหาพันธุกรรม
เชื่องครับ
CY096 นะครับขอกงัวอาจารย์ไก่ได้พี่น้องอย่าลืมทักทายอาจารย์ไก่มาได้ทักทายมานะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ครับอาจารย์ไก่098
0982099705
ครับผมอีกเบอร์หนึงนะครับ0
0816005507
แอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ป่ะ
add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์ครับผม
ถ้าเป็น Facebook ล่ะครับผม
คาวบอยภูทรนะครับเป็นรูปพ่นจูงงัวครับเสือแขนยาวจูงงัวดำนะครับ
เอานะครับผมอยากได้งัวดีงัวงามสมุนไพรน้ำนมงัวอาจารย์ไก่
บำรุงน้ำนมงัว ครับ
นะครับผมชุดละ200ส่งฮอดบ้านนะครับเนาะ
ครับส่งฮอดบ้านหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการ
นะครับมีงัวคลอดลูก
ครับผม
นะครับน้ำนมงัวบ่ค่อยดี งัวน้อยคือบ่ปัวบ่แตกนะครับผมแนะนำสมุนไพรคอกอาจารย์ไก่ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเป็นสมุนไพรแท้ 100% ไม่มีสารเคมีเจือปน เป็นสมุนไพรที่เกิดจากการทดลองและการรวบรวมความรู้ เป็นองค์ความรู้เป็นศาสตร์ มาแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปู่เนาะ
ครับ
นะครับ จากปราชญ์ผู้เพิ่นเลี้ยงงัว
ครับผม
นะครับผม ฝากไว้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งทางสมุนไพร วิธีการให้ยาให้สมุนไพร แล้วก็มาเบิ่งงัวงามของอาจารย์ไก่ มักอยากได้นำอาจารย์ไก่เพิ่นไปเลี้ยงก็จั่งโทรมาหาเพิ่น มาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับเนาะ บ้านใดก็ครับ
อยู่บ้านโนน ตำบลคำป้อม
ครับผม
หมู่ 12 บ้านโนน ตำบลคำป้อม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม คันมาเส้นสารคามวาปีก็เลี้ยวบ้านหนองหว้า เข้ามาบ้านโนน 3 โลครับผม
ครับผม เอา ถือว่าเป็นพอฟังทุกตัวละพี่น้องนะครับ มักตัวใดก็ทักอาจารย์ไก่มา มักสมุนไพรก็ทักมาได้ ซอยกันอุดหนุนของดีบ้านเฮานะครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายนะครับเนาะ
ครับ
ให้เฮามาเป็นสื่อกลางนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง FC ติดตามทั้งลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสาน แล้วก็คอกงัวอาจารย์ไก่ สมุนไพรดีๆ ให้พี่น้องเฮาอยู่คู่กับวงการงัวเฮามาหลายปี ลองสิเว้าได้บ่ สมุนไพรนี่จักปีแล้ว อาจารย์ไก่เฮ็ดมา
ผมเริ่มเฮ็ดเกิดจากการที่ใส่แล้วมันได้ผลก็เลยแบ่งปันพี่น้อง ตั้งแต่สมัยเว็บสยามอินดู เว็บใส่งัว เว็บต้นๆของประเทศไทยตั้งแต่ปี 48 ครับผม
ปี 2548 นับมาแล้วจักปีครับตอนนี้ 48 ปีนี้ก็
อีก 3 ปีเข้า 20 ปี
นะครับผมก็ถือว่าได้รับการยอมรับมาเป็นอย่างดี
ครับ
ผู้ใดเคยใช้แล้วก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้ผู้เพิ่นเฮ็ดสมุนไพร
ครับ
จากลาพี่น้องไปที่นี่นะครับผม สวัสดีครับ
ครับผม